ทำไมต้องเอางบประมาณไปลงตอนหน้าหน้าน้ำนะฮะ ถ้าหน้าแล้งขุดไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็ต้องเห็นใจเพราะเรือโป๊ะเนี่ย ยกเว้นจะขุดบนตลิ่งเรือมันต้องอยู่ในน้ำ ไม่งั้นขุดเนี่ยตอนน้ำแห้งๆโป๊ะก็จะแตกนะฮะเพราะเรือมันต้องใช้แรงกด ลงไปเวลาขุดแบ็คโฮแต่ถ้าน้ำเยอะไปอีก ไอ้บูมที่จะขุดคลองเนี่ยมันขุดไม่ได้ เพราะน้ำมันลึกมากจากที่บนผิวน้ำเนี่ยจ้วงขุดลงไปเนี่ยจะไม่ได้เนื้อดินเพราะต้องขุดอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการทำงบประมาณด้วยนะครับอันนี้เรียนชี้แจง ส่วนเรื่อง ไอ้ซอยร้อยเก้าเนี่ยนะฮะผมไปแก้ถนนตรงตรงไอ้ตรงแยกปฏิพัฒน์เห็นไหมฮะตรงแยกปฏิพัฒน์เนี่ยผมไปเทยางให้ในนามมูลนิธิกู้ภัยร่มไทร จุดตั้งแต่จุดตรงนี้รถติดมากเลย เพราะเราใช้ทางร่วมกันผมอยู่ซอยสามสิบห้า ต้องแก้ตรงนี้ครับอันหนึ่งนะครับแล้วก็ทาง วิศวกรรมจราจรเนี่ยเขาไปดูแล้วอันหนึ่งแต่ไอ้ส่วนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยอีกจุดหนึ่งเนี่ยร้อยเก้าตอนนี้เขาทำรถไฟ เขาเลยต้องไปตั้งกลวยอยู่ข้างหนึ่งเพราะถนนมันถูกบีบนะครับผมก็ติดขัดเหมือนกันครับจากถนนสองเลนเนี่ย ลู่เข้าไปอยู่เลนเดียวมันก็เลยเกิดปัญหาเดี๋ยวพอรถไฟมันทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องขยายตรงช่องจราจรแล้วก็ต้องเปิดปากผายเพิ่มอีกนิดหนึ่ง คงไม่น่ามีปัญหาแล้วครับอันนี้ตอบแทนได้เลยเพราะว่าเข้าออกเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
มีท่านใด ฝั่งนู้นถามเยอะแล้วนะฝั่งนู้นมีไหมครับสามารถยกมือได้นะครับอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งขออีกท่านหนึ่ง
ครับเผอิญ ผม <laughs> ไม่มีสามวาตะวันออกก็ ไม่ใช่คลองสามวานะครับผมเป็นประธานชนวัดสุขใจอยู่สามวาตะวันออกนะครับแต่วันนี้มาทำโครงการ ลดการเผาฟางในนาข้าวก็เลยมาอัดฟางอยู่ตรงซอยไทยรามัน ครับทำมาก่อนผู้ว่าจะมีคำสั่งห้ามเผาฟางอีกนะครับทำมาตั้งแต่ปีหกสิบ เพราะนั้นไอ้คำสั่งผู้ว่าเนี่ย มันไม่มีการเยียวยานะครับวันนั้นประชุมที่วัดพญาสุเรนผมก็พูดไปว่าเราห้ามเผาฟางเขา นะ เออเรา เราก็ต้องมีมาตรการช่วยเหลือนะฮะคือว่าชาวนาเผาฟางไม่ได้เออช่วยลดอัดฟางมามั่งผมมีอยู่คันเดียวนะอัดไม่ทันตอนนี้ว่าผู้ว่าทีแรกก็ทำท่าจะให้แล้วก็ไม่ให้นะครับอันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของผู้ว่านะครับผมไม่ได้ว่าอะไร คือเป็นวิสัยทัศน์ถ้ามีวิสัยทัศน์น่าจะให้เพราะชาวบ้านฝั่งสามวาตะวันออกเนี่ยเขา เป็นต้นลมที่จะเข้ากรุงเทพเพราะนั้นใน อะไร พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเนี่ย มันเดือดร้อนก็เพราะบางส่วนจากการเผาฟางแต่นี้ถ้าลดได้เนี่ยดีนะครับผมทำอยู่ผมก็อัดไม่ทัน แต่นี้ที่ผมสะท้อนปัญหาให้ฟังเนี่ย ท่านที่จะเข้ามาเนี่ยถ้าช่วยตรงเนี้ยชาวนาก็ไม่โดนปรับเจ้าของนาก็ไม่ไป คาดคั้นกับชาวนาที่ไปแอบเผาฟางนะครับเพราะว่ามันมีผลต่อเนื่องกันทางสังคม สุขภาวะ ที่ผมเห็นด้วยโครงการของ สกใหม่นี่โรงโรงพยาบาล ละเขตนี่ดีนะครับเพราะว่ามันช่วยเรื่อง การ สาธารณสุขเชิงรุกนะว่ามีอสมนี่ก็ช่วยได้อยู่ประมาณหนึ่งแล้วเรื่อง สาธารณสุขเชิงรุกเพราะนั้นถ้ามีโรงพยาบาลประจำเขตได้นี่ผมว่าลด ลดการเข้าไปในโรงพยาบาลใหญ่ๆการเข้าไปรักษาการเข้าไปแออัดนะครับเพราะว่าปัจจุบันมีโรคติดต่อที่แปลกๆนะครับเพราะนั้นการ ใกล้ชิดระหว่างบุคคลนี่ก็ติดต่อกัน โครงการ สองแสนต่อหนึ่งกองทุนพัฒนาชุมชนนี่ ก็ดีนะครับ เอส เอ็ม แอล ให้ชุมชนผมมาสองแสนผมทำสะพานปูนข้ามคลอง เก้าวาเนี่ยสิบแปดเมตรได้สองสะพาน สองสะพานสะพานกว้างห้าเมตรได้สองสะพาน ชาวบ้านช่วยกันอีกแสนกว่าบาทเพราะฉะนั้น โครงการประเภทนี้มีประโยชน์กับชุมชนแต่นี่ว่าตัวชุมชนเนี่ยเอาไปทำแล้วให้มันเกิด ความยั่งยืนนะทำไปแล้วมันหลงเหลือมันเป็นความยั่งยืนอย่างสะพานเนี้ยมันเป็นความยั่งยืน ถ้าเราบางอย่าง มาแล้วไม่รู้ไปทำอะไรไปลอกคลองแป๊บเดียวผักตบก็มาอีกแล้ว นะเพราะฉะนั้นความยั่งยืนมันไม่มีเราประธานชุมชนก็ ช่วยไปทำให้ที่มันก่อเกิดประโยชน์ต่อเนื่องอ่ะแล้วมันจะมีประโยชน์ถ้าเขาให้ทุกปีเราก็ทำไปทำไปนะครับทีนี้ทางเลือกของประชาชนเนี่ย คือเราเป็นประชาธิปไตยนะครับผมมองว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับภาคประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น การทำงานของตัวแทนภาคประชาชน ถ้ามันเป็นปึกแผ่นในทิศทางอันเดียวกัน นะครับ ผมทำสนามไก่ของกระทรวงเกษตร ผมทำโครงการผลิตฟางไอก้อนเพื่อช่วยลดเผาฟางในนาข้าวแต่ผมไม่ได้ปลูกข้าวแต่ชาวบ้านให้ผมไปทำฝายชะลอน้ำสองที่หนึ่งซ่อมประตูน้ำบึงไผ่ ประตูน้ำบึงไผ่กับนั่นเองครับท่านท่านวิชาญ ประตูน้ำบึงไผ่เนี่ยมีแต่ประตูเสาซุงสมัยก่อนใช้ซุงหน้าแปดเก้าเอ่อ สามวาสองศอกหายหมดเลยน้ำไหลลงคลองแสนแสบหมดนี่ประตูน้ำคลองสามวาเราเนี่ยทดคลองสามวาต้องระบายน้ำไล่เข้าคลองแสนแสบเพื่อเลี้ยงคลองให้เรือวิ่งได้ แต่นี่ว่าชาวนาฝั่งผมเป็นพื้นที่เขียวลายเขียวลายทำการเกษตรใช่ไหมครับก่อสร้างอะไรไม่ได้ทำการเกษตรชาวนาใช้น้ำพอหน้าแล้งไม่มีน้ำทุกทีเลย ปีหกสาม ผมมาทำฝายชะลอน้ำด้วยฟางอัดก้อนเนี่ยฝายกระทันหันเนี่ยตรงปากคลองวัดสุทธิที่จะเข้าไปทางนั้นนะครับจากคลองคลองสามวาแล้วเนี่ย ทำวันเดียวกับผอ.เขตเสร็จ น้ำเอากรมชลมาสูบน้ำเข้าไปชาวนาข้าวไม่ตาย แล้วปีถัดไปก็ไปทำซ่อมประตูบึงไผ่ ชาวบ้านช่วยกันบริจาคเงินมาสามสามหมื่น ไปถามซื้อไม้ สามวาสองศอกหน้าแปดต้นละสามหมื่นไม้ตะเคียน ขับรถกลับมาบ้านนึกถึงพระ ก็เลยนึกถึงเจ้าวาดวัดสุขใจกำลังสร้างกุฏิอยู่ก็เลยบอกพระครูเสาเหลือไหมผมผาธิกรรมแล้วเงินสามหมื่นถวายท่านได้เสามาหน้าเจ็ดต่อกันเข้า ก็ได้สามวาสองศอกไปกั้นประตูน้ำนั้นเน่ได้ประตูน้ำบึงไผ่ทุกวันนี่มีน้ำใช้แล้วก็ตรงบึงปลายคลองราชดำริสองครับปากทางเข้าบึงในพลน้ำลงบึงในพลหมดเลยครับ ตอนนี้ ผมก็ เอากระสอบทรายให้เขตออกทรายผมออกกำลังชาวบ้านนะครับ แต่ก็ได้ อาหารการเลี้ยงการสนับสนุนจากสสพื้นที่นี่ไม่ได้ชมนะ ผมผมไม่สังกัดพรรคใดเลยไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคใดเลย แต่ แต่ผมเนี่ยโทรทุกพรรคแหละแต่คนที่ช่วยชาวบ้านคือเอาข้าวน้ำไปเลี้ยงก็คือ ท่านจิรายุให้ลูกน้องไป ทุกครั้งที่ผมทำฝายชะลอน้ำทุกวันนี่ไปถามชาวนาได้ ว่าฝายชะลอน้ำมีประโยชน์แค่ไหนเพราะฉะนั้นเรื่องฝายชะลอน้ำเนี่ยถ้าได้เงินมาก็ดีจะทำเป็นฝายถาวรหน่อยเพราะว่า ใช้ ใช้ใช้ไอ้เนี่ยเสาของการไฟฟ้าเนี่ยครับที่ใช้แล้วนะครับมาทำเป็นฝายชั่วคราวมันจะช่วยได้เยอะเลยแต่ตอนนี้ใช้กระสอบทรายก็ต้องซ่อมทุกปีไปแต่ของบึงไผ่ใช้เสาไม้ก็อยู่ได้นาน ก็ถ้าสกเนี่ยเป็นพรรคเดียวกับสสนะผมว่าการทำงานง่ายง่ายนะ มันจะง่ายมันจะง่ายผมอยากให้มันไปในทิศทางเดียวกัน ทำงานนะครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับ เอ่อ ผมว่าพี่วิชาญคงไม่ต้องตอบแล้วเพราะแกรู้
เอาจะตอบรวมๆให้หน่อยเดียว นะ เรื่องไอ้เครื่องอัดฟางอาเจี๊ยบขอมาตลอด แล้วก็ขอผ่านทางสำนักพัฒนาชุมชน แต่ก็ไม่ได้ ตัวละล้านกว่าบาทเองนะฮะทั้งฟาร์มแทรกเตอร์อะไรเนี่ยแต่ที่เขาอัดฟางเนี่ยแทนที่มาเผาสมัยก่อนบ้านเราเผาหมดอ่ะ เนี่ยอัดขายก้อนเท่าไหร่สองร้อยใช่ป่ะ ตอนนี้เท่าไหร่สองร้อย ฮะเท่าไหร่นะ นี่แสดงว่าขายยิ่งถูกมากเลยสามสิบ สามสิบกว่าบาทเพราะว่าเพราะว่าขายแพงไม่ได้รถของรถของหลวง นะครับแทบจะไม่มีเหลือค่าแรงก็หมดแล้ว แล้วก็ไอ้เรื่อง ไอไอเรื่องเครื่องอัดเนี่ยผมเห็นด้วยเพราะตอนที่แล้วไปทำกรรมาธิการในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย จะไม่ให้เขาเผาก็ต้องมีเครื่องอัดให้เขาแล้วก็เอาไปเป็นอาหารสัตว์ได้แล้วฝั่งตะวันออกนี่ยังยังปลูกข้าวกันอยู่เยอะเลยนะฮะฝั่งตะวันออก ก็กลับมาเรื่องฝายเนี่ย ฝายจริงๆเนี่ยมันหมดสภาพแล้วเพราะมันทำกันน้ำแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันแพงจะตาย ใครปลูกบ้านเป็นไม้นะรวยนะเศรษฐีนะปลูกปูนเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้รวยแล้วนะฮะไม้นี่รวยมากเลยเพราะไม้มันไม่มี เห็นก็ก็คิดว่าถ้าเกิดจะไปซ่อมหรือจะไปดูแลเนี่ยผมคิดว่าทางกทมเองต้องเป็นคนสำรวจ แต่ที่ทุกวันนี้ที่ไม่มีการทำเนี่ยที่เรามาสมหัวกันคุยกันวันนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเพราะว่าตัวแทนเราไม่มี ตัวแทนไม่มีนะ สิบสองปีเนี่ยไม่มีการเลือก เกือบหกเอ่อเกือบหกปีนะครับหกปีเนี่ยสกมาจากตำแหน่งการ การแต่งตั้งรวมแล้วนะ เราก็คิดว่าคงลำบากนะครับ สิบสองปีที่แล้วเราเลือกตั้งไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้ามันมีตัวแทนในปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้รับการดูแลแก้ไขถ้าไม่ได้ดูแลแก้ไข ก็คงจะไม่มีใครสนใจใครลงเลือกตั้งก็บอกคนนี้แย่ละนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมชอบใจนะฮะ ตรงที่พูดบอกว่า จิรายุดูแลพื้นที่ดี ผมก็หวังว่าเขาต้องดูแลให้ดีเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ผมก็คิดว่าผมก็ดูแลดีเหมือนกัน ถูกไหมฮะจริงเปล่า อันนี้คุยได้เลยส่วนสนามชนไก่เนี่ยมันต้องทำ ยิ่งตอนนี้การกักกันสัตว์เนี่ยเพราะตอนนี้ทำสมัยหมอก้อย นะครับปีสี่ห้า ก็เป็นสนามชนไก่แต่ ต้องฝากครับว่า ต้องให้กรุงเทพมหานครซึ่งตอนนี้นโยบายของพรรคเนี่ยมีอันหนึ่ง ห้าสิบนะครับห้าสิบเขตห้าสิบซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่เรามีส่วนในเรื่องของสนามชนตีไก่เนี่ยสนามเปรียบไก่ไม่ใช่ตีเอาเงินนะครับเดี๋ยวผอ.พรรคผมนั่งอยู่ตรงนี้ผอ.ผอ.เลือกตั้งบอกเอ๊ะนี่มาพูดเรื่องการพนันไม่ใช่นะเขาเรียกว่าสนามเปรียบไก่ นะครับของเราในกรุงเทพเนี่ยเขาห้ามมีบ่อนไก่ จริงๆมันมีได้ถ้าผู้ว่าอนุญาตนะ ผู้ว่าอนุญาต ถ้าเที่ยวหน้าเนี่ยผู้ว่าเขามีวิสัยทัศน์อย่างเจี๊ยบบอกเนี่ยอาจจะทำสนามตีไก่ไม่ต้องไปตีข้างนอกนะฮะตอนนี้นนทบุรีปทุมเนี่ยข้ามไปนิดเดียวข้ามข้ามคลองสามวาไปนิดเดียวนะนิมิตใหม่เนี่ย ตรงคลองเจ็ดคลองแปดเนี่ยบ่อนไก่ทั้งนั้น ฉะนั้นทำไมอ่ะ ในเขตพื้นที่ที่เลี้ยงไก่และส่งนอกที่สุดเนี่ยคือฝั่งตะวันออกหนองจอก คลองสามวานะครับเลี้ยงส่งอินโดเลี้ยงส่งฟิลิปปินส์เลี้ยงส่งมาเลเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งทำไมเราไม่สามารถทำสนามที่เป็นสนามมาตรฐานในการตีไก่หรือทำอะไรได้อันนี้เป็นมุมมองนะฮะ ถ้าผู้ว่าเนี่ยมีมีวิสัยทัศน์อย่างที่คุณว่าเนี่ยเขาต้องมองเห็นว่าอันนี้เป็นโอกาสและเป็นอาชีพ นะครับในโอกาสต่อไปเนี่ยก็ลองเลือกคนที่ดีๆคนที่เก่งๆมีวิสัยทัศน์ดีๆนะไอ้ที่ ไอ้ที่วิสัยทัศน์ไม่ดีที่ผ่านๆไปก็ต้องไปดูกันเองว่าเป็นอย่างไรกันนะครับขอบคุณครับ
มีความ คุ้นเคยกับพื้นที่ตรงนี้อย่างไรบ้างค่ะ เราถึงได้เลือกเขามาเป็นแคนดิเดตสกของพรรคเพื่อไทย แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะ คือถามผู้สมัครเลยก็ได้ค่ะว่าสำหรับเราในฐานะคนที่ทำงานในพื้นที่เขตคลองสามวาตรงนี้ เรามองว่านโยบายไหนจาก ห้า นโยบายที่ได้นำเสนอของทางพรรคอะค่ะ สอดคล้องกับการพัฒนาพื้นที่คลองสามวามากที่สุดค่ะ
เดี๋ยวให้ให้ผู้สมัครตอบเลยดีกว่าเนอะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวแบบทั้งชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลเต็มไปเลยนะคะ มิ้งนฤนันมนห่วงทรัพย์นะคะ วันนี้ก็เป็นผู้สมัครสกเขตคลองสามวาหมายเลขหนึ่ง คำถามแรกที่มิ้งอยากจะตอบว่ามิ้งคุ้นเคยกับพื้นที่แค่ไหน ตลอดชีวิตค่ะ บ้านพักครูคือบ้านที่แรกณโรงเรียนวัดคูบอนเขตคลองสามวา แขวงบางชันอยู่ที่นั่นค่ะ เกิดที่นั่น โตที่นั่น วิ่งเล่นในโรงเรียนนั้นมาตลอดชีวิต หลังจากนั้นก็ขยับมาเป็นหนึ่งในสมาชิกชุมชนหมู่บ้านพนาสนสี่แขวงบางชันเขตคลองสามวา ไม่เคยหายไปไหน อยู่ที่นี่มาตลอดชีวิตค่ะ ฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงคุ้นเคย หลาย ๆ ท่านที่อยู่ถนนเลียบคลองสองมานะคะจำได้ว่าเราจะต้องวิ่งถนนแค่เลนคู่เดียวกัน ไม่มีเกาะกลาง มีคลองสองฝั่ง มีต้นก้ามปู แม่มิงก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเอามอไซค์ตกคลองไปแล้วด้วย ฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราเชี่ยวชาญพื้นที่ และเราเห็นการเจริญเติบโตมาตลอดชีวิตของมิง สามสิบสี่ ปีค่ะ แต่วันนี้ มันแค่บางชัน มันแค่ตะวันตก ตะวันออกล่ะทรายกองดินล่ะทรายกองดินใต้ล่ะ ทำไมเราถึงไม่พัฒนาไปร่วมกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมมิงถึงอยากเอาประสบการณ์คนพื้นที่จากบางชัน เข้าไปพัฒนาทั้งทรายกองดินใต้ทรายกองดินและตะวันออก อันนี้คือสิ่งที่มิงตั้งใจที่จะทำ นั่นคือความเชี่ยวชาญที่มิงตั้งใจทำว่าคนคลองสามวาแท้ๆอยากทำ ขออนุญาตพูดถึงท่านสสนิดนึงนะคะ ตัวท่านสสเองก็คือคนที่นี่เช่นเดียวกัน เราสองคน พูดคุยกันตลอดเนาะ อยู่บ้านก็ไม่ไม่จะบอกว่าไม่ได้หลังเดียวกันก็คงไม่ได้ เราอยู่บ้านเดียวกัน พูดคุยกัน มิ้งเองยังบ่นเวลาเรื่องลอกท่อให้เขตเรื่องเขตเลยค่ะ โทรไปบ่นกับสสเองตอนสมัยที่ยังไม่ได้ลงเลือกตั้งว่า ทำไมเราถึงเป็นประชาชนแท้ๆทำไมเราถึงลอกท่อไปบอกเขตให้ลอกท่อให้ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ มิ้งเองไม่อยากเป็นแค่ประชาชนธรรมดาละอยากเอาหน้าที่ประชาชนเนี่ยวันนี้ที่เคยมีปัญหาเรื่องลอกท่อเนี่ยไปคุยกับเขตว่าทำไมประชาชนในหมู่บ้าน ตรงนั้น สุภวรรณทำไม่ได้ เมืองประชาทำไม่ได้ทุกที่ทำได้ ไม่ว่าท่านจะเป็นประชาชนยังไงท่านลอกท่อได้ด้วยเงินของเขตไหมต้องได้ท่านจะทำความส่องสว่างให้พื้นที่ท่านได้ไหมต้องได้มันคือหน้าที่ที่สก ในอนาคตจะต้องทำ มิ้งไม่ได้สัญญานะคะแต่มิ้งยืนยันและตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสมิ้งจะเข้าไปทำ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะคะเรื่องเกี่ยวกับว่านโยบายต่างๆที่ทางพรรคเพื่อไทยสนับสนุนมาเนี่ยมีนโยบายอะไรที่สอดคล้องที่จะนำมาใช้ในพื้นที่แน่นอนนโยบายกองทุนพัฒนาชุมชน สองแสน บาทมิ้งชอบมาก มิ้งเจอความเดือดร้อนของทุกชุมชนที่ได้รับเงินเดือนละ ห้าพัน เจ็ดพันห้าร้อย หนึ่งหมื่น แล้วหัวหน้าชุมชนก็ตกเบิกบ้างควักเงินเองบ้างเดือดร้อนบ้าง ขอบพระคุณมากที่ประธานชุมชนเป็นผู้มีทรัพย์สินและมีเงิน ต้องบอกแบบนี้ต้องขอบคุณมากๆที่อาสาทำเพื่อพวกเราขนาดนี้แต่วันนี้กองทุนนี้ค่ะ ไม่ได้อยากให้ท่านมีเงินนะคะแต่อยากให้ท่านนำเงินไปใช้ในพื้นที่อย่างเต็มที่ที่สุดนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงนำนโยบายนี้มาเสิร์ฟคนกรุงเทพโดยเฉพาะค่ะ อีกหนึ่งนโยบายที่คลองสามวาอยากทำเวลาท่านบอกว่าบ้านอยู่คลองสามวามีแต่คนถามที่ไหนนะ ท่านเคยได้ยินไหมคะ ถามคลองสามวาอยู่ไหนนะ นึกไม่ออกค่ะบอกว่ามีซาฟารีเวิลด์อ๋อ มันอยู่ตรงนู้นเหรอ ใช่ค่ะมีซาฟารีเวิลด์ก็จริงค่ะแต่วันนี้แค่ซาฟารีเวิลด์มันเขามี power แล้วค่ะเขามีพลัง เราอยากทำพื้นที่ของเราที่มีพลังเล็กๆขยายให้ใหญ่ขึ้นเวลามาซาฟารีเวิลด์ต่อไปนี้เชิญชวนเลยนะคะ ท่านเชิญชวนเพื่อนๆท่านมีมือถือในมือท่านเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ท่านเป็นดาราเป็นนักแสดงเหมือนพี่บรูคที่เคยเป็นมาก่อนได้ ท่านเป็นได้ค่ะท่านบอกได้เลยวันนี้เรามีตลาดน้ำวัดบึงพระยา วันนี้เรามีสถานที่ท่องเที่ยววันนี้ท่านทราบหรือเปล่าเราว่าเรามีเทศกาลรักดอกอยู่ที่สวนสาธารณะเขตคลองสามวา ท่านบอกท่านบอกต่อวันนี้ซอฟต์พาวเวอร์คือพวกท่านนะคะ ซอฟต์พาวเวอร์คือพวกท่านท่านสามารถบอกต่อได้และ พวกเราพรรคเพื่อไทยนำนโยบายนี้เพื่อมาผลักดันให้ท่านซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหลายเกิด power ในเขตพื้นที่อย่างคลองสามวาจะมีที่ท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นชุมชนมีความสุขมากขึ้นเพียงแค่วิธีง่ายๆ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ถ้าสก เบอร์หนึ่งพรรคเพื่อไทยมิ้งนฤนันท์มนต์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เก่งขนาดนี้ไม่เลือกก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว
เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะ พรรคอะไรคะ เพราะว่าเรามี ผู้รู้นะคะ คือคุณมิ้นเนี่ยจะเป็นคนนำนโยบายเข้าไปผลักดันให้เกิดเป็นจริงให้ได้ และไม่ต้องห่วงทีมสนับสนุนนั่งอยู่ข้างหลังนี้ พี่วิชาญรู้ทุกเรื่อง ตอบได้ทุกคำถาม ยังงงเลยนี่พี่อยู่เขตไหนคะ อดีตสสเขตคลองสามวา รู้ทุกซอยรู้ทุกคลอง ค่ะ มีใครมีคำถามอีกไหมเอ่ย
มีไหมครับยกมือได้นะฮะ คำถามสุดท้ายแล้วกันคำถามสุดท้าย
อสสได้ได้ยินว่ามีอสสด้วยใช่ไหมคะมิงอสสค่ะ มีใครมีคำถามไหมคะ
สามารถยกมือถามได้เลย